แก๊สนี่วิ่งน่าจะมีสัก200,000ละไม่มีปัญหาใดๆใช่ครับ
เพื่อตอกย้ำความมั่นใจของท่านผู้ชมที่กำลังมองหาเจ้า e39 นะฮะติดแก๊ส
ใช่เลยครับใครบอกรถมีรถจะไปติดแก๊สถ้าถามผมติดไปแล้วตีไปเลยว่าขับไปแล้ว200,000โลประหยัดไปโลละ2 บาทประหยัดเงินไปแล้ว400,000ได้รถอีกคันหนึ่งแล้ว
อันนี้ผมถือว่าเป็นยันที่ดีเลยนะ
ทางใจแรงทางใจ
เหมือนกั บมีคนมาดันหลังนะเฮ้ยขอโทษครับผมลืมดูโลโก้พี่ไปก่อนเลยครับ
ซื้อคันนี้มือสองเนาะถ้าผมต้องเสียเงินซื้อมือสองในราคา300,000ปลายๆอะไรถ้าเราซื้อ39เนี่ยถ้าเราทำให้มันสมบูรณ์เนี่ยจะได้ขับรถคันละ3 ล้านกว่าบาท
สวัสดีครับท่านผู้ชมอาทิตย์นี้ก็เป็นอีกหนึ่งอาทิตย์นะครับที่ผมเนี่ยได้นัดกับสุภาพบุรุษไว้อีกท่านหนึ่งนะฮะ รถเขาเนี่ย item เพียบจริงๆนะฮะตอนนี้อยากไปดูรถเขาแล้วเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่านะฮะไม่อยากพูดมากไป เดี๋ยวเราไปพบกับเจ้าของรถกันเลยดีกว่าครับท่านผู้ชม เท่มาก สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม คันนี้นี่มันเท่เท่เท่จริงๆอ่ะก่อนอื่นเลย
ครับ
แนะนำตัวให้ชาวโลกได้รู้จักคุณหน่อย
<laughs> สวัสดีครับผมโอมนะครับ ครับ
ครับตอนนี้ทำอะไรยังไงอยู่ที่ไหนครับผม
เล่นดนตรีครับผมเล่นดนตรี
ที่ไหนเอ่ย
แซกโซโฟนครับ
แซกโซโฟนอย่าลืมไปอุดหนุนกันนะครับท่านผู้ชมเอาให้ร้านแตกนอกจากเล่นดนตรีแล้วทำอะไรอีก
<laughs> ครับ ก็มีร้านอาหารแถวแม็กแวลู
เอาเหรอร้านอะไรเอ่ย
ชื่อร้านก๋วยเตี๋ยวเรืออตก
ก๋วยเตี๋ยวเรืออตกอย่าลืมไปอุดหนุน
อตกใช่อยู่แม็กแวลูนวมินทร์
Max Value นะพระมินเอ๊ะตรงนี้เองนี่เนาะ
ใช่ใช่ครับไม่ไกลไม่ไกล
เอ๊ะเหมือนเราเคยจะไปกิน
ไม่ไกลไม่ไกล
ได้โอเคคำถามแรก
ใช่ ครับ
ทำไมต้อง e39 ครับ
คือถ้าสำหรับผมเนี่ยตอนที่ผมซื้อคันนี้มือสองเนาะ ผมเทียบรู้สึกว่าถ้าผมต้องเสียเงินซื้อมือสองในราคาสมัยนั้นสัก300,000ปลายๆอะไรอย่างเงี้ย
3 ปลาย
300,000หมายว่า
ครับผม
300,000ปลายๆเนี่ยในระหว่าง300,000ปลายเนี่ยถ้าเราซื้อ39เนี่ยแล้วถ้าเราทำให้มันสมบูรณ์เนี่ยเราจะได้ขับรถคันละ3 ล้านกว่าบาทเพราะฉะนั้นเนี่ยมันไม่มีเหตุผลอื่นที่เราจะต้องไปซื้อรถญี่ปุ่นคันละ300,000กว่าเหมือนกันซึ่ง
ผมหวังว่าคุณแม่ผมจะดูอยู่นะฮะ นี่คือคำตอบเดียวกับที่ผมคุยกับคุณแม่ผมไว้เลยนะครับได้ทำอะไรไปบ้างไหมครับหน้าเลยดีกว่า
กันชนหน้าก็จะเป็นกันชน M เนี่ยแหละครับ
กันชน M
อันนี้ยอดนิยมอยู่แล้ว
เท่าที่ผมสังเกตตัวนี้เนี่ยมันไม่มี ที่ฉีดน้ำฝน
ตัวนี้เนี่ยคือที่มันไม่มีที่ฉีดคือจริงๆตัวแรกของผมเนี่ยมันโดนชนไปแล้วแตกไปแล้วมันเป็นของผมเป็นตัวสปอร์ตเนาะ
ตัวสปอร์ต
มันจะใช่ของผมจริงๆแล้วมันเป็นตัวสปอร์ตอันเนี้ยไม่ได้ใส่ของแท้ต้องบอกเลย
เฮ้ยงานเซินเจิ้นผมก็โอเคมันโอเคจริง
<laughs> ไม่ได้ของแท้เขาได้บอกของแท้เขาไม่ได้เจาะรูมาให้
ๆครับ
ซึ่งเราตัวนี้เราก็ไม่ค่อยได้ใช้แล้วเราไม่ซีเรียสก็
อ่าฮะ
เราก็ไปตามนี้เพราะจริงๆแล้วเนี่ยถ้าสมมติว่าของแท้จริงๆถ้าเราจะเบิกเนี่ยโอ้เราไม่ไหวอยู่แล้วตอนนี้มันแพงมาก
ถูกต้องครับ
แล้วถ้าเอาของมือสองมาเนี่ย BM รู้อยู่แล้วถ้ามันนานเนี่ยมันกรอบมันแตกหมด
มันจะกรอบมันจะแตกเป็นอีกหนึ่งความรู้ครับ
มันใช่มันแตกหมด ใช่มันแตกหมดมันแตกหมดเพราะฉะนั้นก็เอาของเทียบนี่แหละไม่เป็นไรก็ใช้ได้เหมือนกันใกล้เคียง
ถูกต้องฮะ
<laughs> มองไปก็ไม่รู้หรอก
ถูกต้องฮะทุกวันนี้เศรษฐีเซินเจิ้นเยอะมากนะครับติดอันดับโลกนะครับ
<laughs> ใช่ ใช่
อันนี้เป็นงานอะไรยังไงเอ่ย
นี่มันแถบ M มาแล้ว
ก็โอเคเนาะ
รู้สึกพอมันมี3สีมันแรงทางใจ <laughs> แรงทางใจ
นะฮะ หัวใจพวกคุณเนี่ยผมเข้าใจมันจะเป็นสีฟ้าขาวมันจะเป็นสีแดงตะแกรงหน้ากระจังอันนี้เขาเรียกตะแกรงเนาะ
ตะแกรงครับ
อันนี้ได้ไปเปลี่ยนมาไหมครับ
อันนี้ไม่ได้เปลี่ยนอันนี้ผมโมเองคืออย่างถ้า
เฮ้ย
อย่างสมมติว่าถ้าเป็นรถพี่แก้วเนี่ยมันจะเป็นตัว Active ที่มันจะเป็นรูมาอยู่แล้วตัวนั้นเนี่ยซึ่งเอาจริงๆแพงมากอีกแล้ว
ครับ ท่านผู้ชม เขาโมมาเองนะฮะ
สายโม อันนี้ผม
ผมก็ว่าอยู่ว่าไปซื้อที่ไหนจะถามว่า
ใช่
eBay หรือเปล่า
ใช่อันนี้ผมก็โมมาประมาณ AliExpress อะไรอย่างเงี้ยครับผมก็ซื้อไอ้ตัวนี้มาแล้วก็เรา
โคตร DIY
ก็มาเจาะ
ครับผม
แล้วก็ให้มันได้ feel เหมือนรู้สึกว่ามันคือตัว Active
ครับผมแต่มันก็ได้ประโยชน์นะมันก็ได้
ใช่ไม่อันนี้ก็ยิงเข้าท่อเลยครับตรงเลยเข้าท่อตรงเหมือนกันเข้าท่อใช่ใช่ครับใช่ใช่
ก็ระบายความร้อนได้ดี อีกจุดหนึ่งที่ผมสังเกตเห็นก็คือลิ้นหน้า
ลิ้นนี่เป็นลิ้นซาเซนเทค
ซาเซนเทคครับท่านผู้ชม
ใช่ครับซาเซนเทคมันก็จะแบบเป็นแบบเหมือนแลบลิ้นแลบลิ้นหน่อยอย่างไฟเนี่ย step โมเหมือนกันโม step เดียวกับของพี่แก้วทำด้วยกันก็คือ
ทำด้วยกันร้านเดียวกัน
ใช่พักพวกกันนี่แหละครับทำก็คือก็ใช้เป็น LED อีกวงหนึ่ง
เหมือนมันจะเป็นสีออกเหลืองๆส้มๆฟ้าๆผสมกันไป
จริงๆแล้วมันคือที่เรามองไกลๆมันจะเป็นสีขาวครับมันก็คือสีขาวแล้วฮะแต่ว่าถ้าเรามามองใกล้ๆเห็นเม็ดหลอดมันก็จะเป็นสีนี้
อ่าฮะ ครับผม
ก็คือเป็นประกบซึ่งวงแหวนเดิมยังอยู่นะครับข้างใน
อ่า
อันนี้เราทำเพื่อให้มันเป็น daylight
ครับผม
วงแหวนเก่าเนี่ยเวลามันเป็นกลางวันเนี่ยมันสว่างไม่พอ มันไม่เฟี้ยวอ่ะพูดง่ายๆมัน
เฮ้ยแต่ตอนนี้มันเฟี้ยวมากเลยอ่ะ
แต่พอเราเพิ่ม LED ข้างนอกมันก็พอกลางวันมันก็สู้แสง
เป็นอีกหนึ่งความรู้เลยท่านผู้ชม
มันก็สู้แสง
นี่ถ้าคือสังเกตดีๆเนี่ยมันใช่เลยอ่ะหรือถ้ามองเผินๆมันก็เอ้ยแล้วก็มองแหวนทั่วไปแล้วเราพอมาเจาะดูเฮ้ยมันจริงว่ะคือนอกจากจะได้ความเฟี้ยวแล้วยังได้ความปลอดภัยด้วยเป็น daylight
มัน จะสว่าง ก็จะเห็นใช่เป็น daylight
เหมือนเป็นมาตรฐานของเขา
ใช่ครับ
อีกหนึ่งความเฟี้ยวที่ผมเห็นก็คือล้อ
รอเอาฝั่งนี้ไหมฝั่งนี้ ตั้นหนิม
โอเคเปลี่ยน ล้อฝั่งนี้ไม่ผ่าน
ฝั่งนี้ตั้นหนิม
อีกหนึ่งความเฟี้ยวเลยที่รถแต่งทุกคันจะต้องมีก็คือเรื่องล้อและยาง ต่อให้จะแต่งอะไรมาก็ตามเนี่ยแต่ถ้าคุณใส่ล้อเดิมผมว่าจบ คำเดียวใส่ล้อเดิม
มันไม่หลอกมันไม่หลอก
วิ่งไปจ่ายตลาดก็พอ ไหนลองอธิบายผมซิอันนี้มันล้ออะไรยังไง
อันนี้เป็นล้อถ้าชื่อรุ่นมันคือไซ65
65อ่ะ
น่าจะไซ 65
มันอยู่ในซีรีส์7
ใช่ใช่ไซ65ใช่ครับ
ถูกไหม เผอิญว่าไอ้เจ้าซีรีส์7ตัวเนี้ยไอ้ CV ฮับกลางมัน 74.1 เท่ากับตัวนี้
ไม่เท่าครับอัน 72.6
เอาเหรอ
E39 เป็นรุ่นเดียวเลยที่เป็น 74.1 ใส่กับใครไม่ได้เลยเพราะฉะนั้นวิธีการแก้ปัญหาก็คือสมมติเราอยากจะใส่รุ่นไหนก็ช่างเนี่ยที่ถ้าไม่ใช่ของ39ตรงๆเนี่ยถ้าอยากใส่แล้วถ้า
ครับผม
offset มันได้เนี่ย
ครับผม
ก็ต้องไปกึ่ง center bore
กึ่ง center bore หรือคว้าน
คว้านใช่ไปคว้านเอาไปคว้านให้มันเป๊ะ
ไปคว้าน อันนี้คว้านมา
คว้านมาครับ
คว้านที่ไหนมา
ต้องบอกชื่อร้านเขาไหมเดี๋ยวสปอนเซอร์เข้าไหม
ได้นะพูดได้เพราะว่าเราความจริง
<laughs> รามอินทราล้อแม็กเลยครับ
เบรกอะไรเอ่ย
เบรกอันนี้เป็นของ Evo 10
Evo 10
ใช่
คือแปลงใหม่หมดเลย
แป้งครับอันนี้ Evo 10
แต่ว่าล้อยังเป็น5รูล้อ20เหมือนเดิม
เป็น Brembo Evo 10 เหมือนเดิมครับเหมือนเดิมเราทำฮับจานใหม่
ทำที่ไหนครับ
KTP บางนา
ค่าตัวคร่าวๆคร่าวๆเผื่อท่านผู้ชมอยากจะตาม
3 4 4ถ้าจะมีสัก4
ถ้า 4
4 4 4เฉพาะหน้านั้นจะไม่สัก4 4 5อะไรนี่แหละ
ได้คาลิโป้ Evo แล้วก็ ค่อนข้างเต็มเหมือนกันนะก็ยังเหลือที่นิดหน่อย แต่ก็เบรกขี้แตกเลยไหมได้อยู่ไหม
ของผมเนี่ยมันกำลังดูดพอดีนะไม่ถึงขนาดแบบ จิกขนาดนั้นกำลังแบบมีดูดพอดี
เคยลองตัวของ530ไหม
ก็ครับคือคนละ feel นะ
คนละ feel นะ
ใช่คนละ feel คนละ feel แต่อยู่เหมือนกัน
ที่ผมรีวิวรถมานะยังไม่มีคันไหนไม่ใส่ยางยี่ห้อนี้เลยสปอนเซอร์ครับพีเทอร์
<laughs> apollo
ทำไมต้อง apollo ครับ
คุ้มราคา
คุ้มราคา
แค่นั้นเลยง่ายคุ้มราคาเลยคือมันใช้ได้ในถ้าเทียบกับแต่ค่าตัวมันเนี่ยกับคุณภาพเนี่ยผมว่ามันคุ้มราคา
อันนี้ขอบ19ถูกไหม
19ครับ
2 3 5 35 19 ก็คือบางสุดแล้ว
35 19 บางครับ
แต่ถ้าจะเอา30นี่ไปนันกังเลยดีกว่า
มันใช่อันนี้เรา
ถูกไหม ซึ่งมีด้วย
แต่โหบางไปอันนี้ก็บางมากละ
อันนี้ก็เหนื่อยแล้วแหละแต่
ใช่เพราะถ้าบางกว่านี้เดือดล้อมีปัญหาแน่
ถามว่าหล่อไหมหล่อมากก็หล่อมากคือถ้าไอ้ล้อสไตล์65เนี่ยต้องใส่ยาง35ต้องใส่ยาง35เลยครับ
ๆครับ ใช่ ใช่
คือใส่ยางอื่นมันก็ไม่ผิดนะแต่ว่าถ้าคุณจะเอาสวยดึงๆนิดๆเบาๆกันแล้วได้อารมณ์เนี่ยผมว่าตัวนี้ลงตัว
กระจกอันนี้ก็ยอดฮิตนะ M5
อันนี้เป็นตัวแท้ไหม
ไม่ครับ bmoption เลยบอกได้เลย
BM Option แต่ว่ากระจกตัดแสงถูกไหม
ใช่ ใช่ครับใช่ครับ
เป็นรุ่นพับได้ด้วยคือมีกดปุ่มปึ๊บ
ครับได้ คือเหมือนแท้หมดแล้วครับแค่มันไม่แท้
ได้มาเท่าไหร่
โอ้อันนี้จำไม่ได้เลยจริงๆหมื่นบวกลบผมจำไม่ได้จริงๆ
คร่าวๆหมื่นบวกลบก็ยังโอเคเพราะว่าของแท้มันก็
ใช่ครับ หลายแล้วตอนนี้
19 20อยู่แล้วมือสองนะที่เห็นอยู่นะ
ใช่ใช่มือสองด้วยแล้วกระจกมาไม่ดีด้วย ส่วนใหญ่กระจกมา
อันนี้ได้ไปเปลี่ยนมาไหมเอ่ย
ใช่ครับอันนี้ QM
QM
อ่า อันนี้
แล้วก็อันนี้เหมือนคล้ายๆของคุณพี่แก้วนะ
อันนี้ใช่ครับอันนี้กาบข้าง
AC
AC นี่กาบข้าง AC นี่กาบข้าง AC นี่ก็มือสอง BM Body Part ตอนนั้นผมก็จะได้มาสักประมาณสัก 5,000 เม็ด
เฮ้ยก็โอเคแล้ว
ได้มาสัก 5,000 คู่5,000
ก็โอเคแล้ว
ก็ไม่มีอะไรครับก็คือติด LPG
ครับผม
เครื่องมาโน้ตคู่ปกติ
เหลือสักกี่โลลิตรได้อย่างเงี้ย
แก๊สประมาณสักบาทต้นเองอะบาท 20ไม่เกินเนี่ยใช่
โคตรถูกอ่ะ โคตรถูกอ่ะ
ใช่บาท 20ไม่เกินเลย
ติดมาแล้วกี่ปี
ติดตั้งแต่เจ้าของเก่านะ
ติดตั้งแต่เจ้าของเก่าด้วยแล้ววิ่งมาแล้วกี่โล
ใช่ แก๊สนี่วิ่งน่าจะมีสัก200,000ละไม่มีปัญหาใดๆใช่ครับ
เพื่อตอกย้ำความมั่นใจของท่านผู้ชมที่กำลังมองหาเจ้า e39 นะฮะติดแก๊ส
ใช่เลยครับใครบอกแก๊สใครบอกรถมีรถจะไปติดแก๊สถ้าถามผมติดไปแล้วตีไปเลยว่าขับไปแล้ว200,000 โลประหยัดไปโลละ2 บาทประหยัดเงินไปแล้ว400,000ได้รถอีกคันหนึ่งแล้ว
ถูกต้องแล้วน้ำมันเติม
<laughs>
95 แบบปกติเอาไว้สตาร์ท
ใช่ครับทำมาเติมใช่ครับ แก๊สหมดก็วิ่งน้ำมันน้ำมันหมดก็วิ่งแก๊สมันเคยมีที่ผมเนี่ยปั๊มติ๊กพังเลย
จำติ๊กทำเพราะอะไรอ่ะ
มันไปของมันเองครับ
เอาเหรอ
ใช่มันหมดอายุมันก็ลาโลกกันไปเลย
ก็ลาโลกมันไปเลย
คำโชค
ของ
ออโต้เรซซิ่ง
Ultra Racing
อ่า
ยี่ห้อนี้ก็รู้กันอยู่แล้วในวงการรถซิ่ง มีรถญี่ปุ่นก็มี
ใช่ครับ
VM เขามีแทบทุกอย่างนะ
ใช่ครับมีทุกแทบจะทุกยี่ห้อแหละ
คือมีหมดเลยผมเคยเข้าไปส่องไอ้เว็บไซต์เขา
ใช่ออโต้เรซซิ่ง
อย่าบอกนะว่าอันนี้ก็ปั้นขึ้นมาเอง
ใช่ครับอันนี้เนี่ยก็คือผมเอาเอเฟ่เนี่ยของ AFE เนี่ยของพี่แก้วเนี่ย
ครับผม
เอาไปให้ร้านอลูมิเนียมพับตามเลยทุกของแท้ซื้อ10,000 กว่าบาทเนี่ยหมดเนี่ยผมว่าผมเสียเงินไม่ถึง 3,000 นะมั้ง
หา เดี๋ยวเราขอไลน์ไว้หน่อย
<laughs> ใช่
มันอันนี้เป็นของอะไรเอ่ย
แลมโก้
แลมโก้อ่ะ
ใช่แลมโก้ผมชอบสีสวยดี
แต่ว่าเซ็นเซอร์ก็ยังใช้งานปกติ
ใช่ครับปกติเลยปกติ
นอกนั้นได้ทำอะไรอีกไหมเอ่ย
ถ้าตัวนี้เห็นหัวโช้คก็เป็นโช้คเหมือนของพี่แก้วแหละครับ
Grab
แก๊ปแก๊ป
Grab งานโชว์ Grab
SS แก๊ป SS
ปรับได้32ระดับ
ใช่ถูกต้องแก๊ป SS
จำพี่แก้วมาไม่ใช่อะไรดูภายในกันบ้าง
ได้
ผมอยากจะบอกคำเดียวว่าอื้อหือไหนลองอธิบายผมซิว่า คุณไม่ทำอะไรบ้างครับในรถคันนี้
มีจอไม่ทำครับ <laughs> มีจอเดิม
โอเคนะรู้สึกว่าจะเป็นสิ่งเดียวนะที่ไม่ได้ทำอะไรนะ
<laughs> จอเดิมจอเดิม
ไอ้เจ้านี่คืออะไรครับ
ที่วางโทรศัพท์
หา
มันตรงรุ่นนะจริงๆเนี่ย
อันนี้นะคือที่วางโทรศัพท์
ใช่ครับมันก็
มันทำงานไงฮะ
ไม่ครับมันก็เป็นตัวดูดธรรมดาเลยเหมือนเราวางไว้อย่างนี้เลย
เฮ้ย เทพอ่ะ
อ่า
มันได้พื้นที่ต่างหาก
ใช่
เฮ้ยเทพอ่ะแล้วคุณได้มายังไงเนี่ย
eBay
eBay อีกแล้วเหรอ
ใช่ครับอันนี้ eBay ตัวนอกใช่ครับตรงนี้39ครับตัวนี้
ตรงรุ่น e39
แล้วมันมีน้อยมากด้วย
พวงมาลัย M
SMG ตัว Paddle Shift
Partnership ด้วย
ใช่ครับอันนี้ Paddle Shift
จริงๆในเทปที่แล้วผมลืมถามพี่แก้วไปว่าได้มาเท่าไหร่ เอาเทปนี้ตอบแล้วกัน
วงหนึ่งน่าจะอยู่ประมาณ2ปลายปลาย
แล้วก็ trim เนี่ยจะเป็นคาร์บอน
2 ปลาย
Kevlar
ใช่ครับอันนี้หุ้ม
ได้มาเท่าไหร่เอง
อันนี้ติดรถมาต้องยอมว่าติดรถมาเจ้าของเก่าทำมา
ครับรู้สึกว่า
ผมก็ชอบแล้วผมก็เลยไม่เปลี่ยน <laughs> ใช่
มันดูดุมากส่วนตัวแล้วผมชอบมากเลยตัววิทยุเนี่ย
Android ครับ
Android ตัวนี้ได้มาเท่าไหร่เอ่ย
ใช่ครับ 10,000 กว่าบาท
10,000 กว่าบาท
10,000 กว่าบาท10,000 กว่าบาท
รองรับบลูทูธ
ใช่ครับครบเลย
ฟังก์ชันทุกอย่างกล้องหลังได้
ใช่ครับ
GPS Navigator
ใช่
ได้หมด
ใช่
แล้วก็หัวเกียร์เนี่ยรู้สึกว่าจะซื้อมาพร้อมกันเลยไหมเนี่ย
SMG ผมน่าจะมาก่อนพี่แก้วสักหน่อยนึงแต่ว่าก็ไล่ๆกันมาเลยนะครับ
หัวเกียร์ SMG
ใช่ครับแต่ว่าอันนี้แตะไปแปะเองเฉยๆนิดนึงนิดนึงเพิ่มความแรงทางใจหัว
สติ๊กเกอร์ M ขอนิดนึงขอนิดนึง ขอนิดนึง เบรกมือ AC
AC แล้วก็จะมีไอ้พวกนี้ที่แบบทางใจหมดเลยไอ้พวกนี้คือเป็นปุ่มของพวก
เรา
individual คือจะ
ไอตัวคือตัวธรรมดาไม่มีคือรถผมไม่มีอ่ะ
ไม่มีครับมันมีแค่สองสามปุ่มแค่นั้นฮะ
แล้วหายากไหมเอ่ย
ยากมากครับอันนี้
คือมาต้องรีบคว้าว่างั้นเถอะ
ยากเลย ใช่คือที่ส่วนใหญ่จะมาสี่ปุ่มบ้างห้าปุ่มบ้างถ้าแบบปุ่มเยอะนะฮะ
ครับ
แต่ถ้าเต็มขนาดนี้ก็ไม่ค่อยมี เรื่องของ
ข้างบนนี้ก็มีอะไรไม่รู้เต็มไปหมดเลยไหนอธิบายผมซิข้างบนคืออะไร
ข้างบนนี้ ข้างบนนี่มันเป็นของ individual ตัวนอกมันจะมีตัวนี้มันจะอยู่ในตัวที่มี moonroof ด้วยก็คือจะมีมีสวิตช์ moonroof นะฮะ
แต่ว่าเราขอตัวนี้ก่อน
เราเอาตัวนี้มาก่อน เราต่อไฟครบไปก่อน
ได้เดี๋ยวขอตีกลองอีกสักเดือนหนึ่งแล้วเดี๋ยวมูรูฟไฟมา
อันนี้ moonroof มันมีมาเป็นปีแล้วแต่ว่ายังไม่ทำสักทีนะ
เอาเหรอ
<laughs> ไม่ทำแล้วเก็บไว้กองไว้อยู่บ้านเป็น moonroof
โอเค
แล้วก็เนี่ยมันจะเป็นเหมือนพวกอันนี้มันจริงมันเป็นพวกปุ่ม
memory
ประตูบ้าน memory ประตูบ้าน
ครับผม
เปิดบ้านเนี่ย
ว่าจะเอาระดับไหน
ใช่ครับ
หรือเปล่า
เหมือนสั่งเปิดประตูบ้านครับมีบ้านสามหลังเนี่ย
หา
ใช่ครับขับรถไปแล้วก็เปิดประตูบ้านใช้รีโมทเราโค้ดกับไอ้นี้แล้วก็กดปึ๊ก
อ๋อ เดี๋ยวก่อนคำว่าประตูบ้านคือบ้านจริงๆไอเราก็นึกว่าประตูบ้านที่เป็นศัพท์ที่สรรพนามขึ้นมาที่
บ้านจริงๆ อ๋อไม่ประตูบ้านประตูบ้านจริงๆ
เฮ้ยเจ๋งว่ะเฮ้ยอันนี้ผม
ประตูบ้านจริงๆ ประตูบ้านจริงๆแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นกล่องใส่แว่น
ไม่รู้จริงๆโอเคใส่ตรงนี้ปลอดภัย
จะเป็นกล่องใส่แว่น ใช่มันก็จะ
ครับผม
ไฟเวลาพวกนี้เวลาไฟมันขึ้นครบเนี่ย39ผมชอบอย่างหนึ่งเวลาไฟมันขึ้นครบเนี่ยมันเรารู้สึกเหมือนเราขับเครื่องบินอยู่ใน cockpit
Cockpit โคตรเทพนะถ่ายรูปแบบ
สวยๆ มันจะเอียง
speed
ต่ำๆสวย
นิดนึงนะ อันนั้นคืออะไรเอ่ยที่ติดตรงแอร์
อันนี้น้ำหอม BM นะครับ
หาน้ำหอมยัง
ซื้อ
BM เลยครับท่านผู้ชม
น้ำหอม BM อันนี้ซื้อที่ศูนย์ได้เลยมี
เอาเหรอ
ใช่ครับซื้อที่ศูนย์เลยสวยดีมันจะมีแบบรถ
ลำโพงเป็นคนชอบเล่นบาสไหมเนี่ย
ไอตัวอันเนี้ยมันเป็นของ
ครับ
เจ้าของเก่าแต่ว่าไส้เนี่ยของผมมันเป็นไอ้นี่
โคตรเท่เลยอ่ะ
เป็น DLS DLS มันจะเป็นแบบนี้ฮะ
เป็นเซตมัน
ของ DLS มันจะเป็นอย่างนี้
ฮะ
DLS
ไอ้เจ้านี่คืออะไรเอ่ย
อาการของร่วงข้างๆบอก
โอเคมีประโยชน์เหรียญเหลินเหรียญเหลิน
ใช่ใช่อาการของร่วงแล้วก็
คือเวลาไปล้างรถที่ car care ไม่รู้กี่สิบบาท ถูกไหม
อีกอันหนึ่งที่อันนี้ก็หายากจริงๆก็คือ หาไม่ได้กันแล้วก็คือที่วางแก้วตรงนี้
นี่แหละที่ผมอยากได้
หากันไม่ได้จริงๆอันเนี้ยคือแบบ
จะ
eBay ก็ไม่มีด้วย
eBay ยังไม่มีครับท่านผู้ชมถ้าเจอเนี่ยกระซิบบอกกันหน่อยเถอะ
eBay อันนี้แพงแพงด้วยแล้วก็แบบหายากด้วย
อ่ะแพงนี่เท่าไหร่
ให้ถ่ายว่าเท่าไหร่สมมติว่าตอนที่มันมีของ
อ่ะผมว่า 1,500 อ่ะ
ประมาณ 5,000 ถึง 6,000ไม่รวมภาษี
หายากไม่พอฮะคือมีเงินอย่างเดียวไม่ได้ต้องไอ้นี่ด้วยต้อง
ซื้อไม่ได้ ใช่ประมาณ 5,000มันเนี่ยบวกบวกอันนี้วางเครื่องฟอกไว้
ครับ เครื่องฟอกอากาศเนอะ
ใช่ครับ
อันนี้อยากจะบอกว่ารถผมก็ใช้แบบนี้เหมือนกันเวลาเหมือนกับว่าสตาร์ทติดมันก็ทำงานมันไป
ใช่ ทำงานเลยเราก็ต่อเราวิ่งสายไปที่สวิตช์
นะ
on เลย
ไอ้พวกนี้ก็
โอ้ยของ
อุปกรณ์ทำงานนะฮะ
ทำงานกองแก๊ง
ได้นะฮะไอ้ตัวนี้ได้มาเท่าไหร่ไหมครับ
ลก ประมาณสัก2,000ได้มั้งผมจำไม่ได้แล้ว
2,000 เนอะ
น่าประมาณเนี้ยผมว่า
แอมเวย์หรือเปล่าก็ไม่รู้
ไม่ใช่อันนี้ xiaomi
xiaomi นะ
ใช่ xiaomi
ยังไง xiaomi ก็อยู่มัน
ประมาณ
อย่าลืมสปอนเซอร์ผมนะครับ
เราซื้ออันนี้มาแล้วเราโมอันนี้เอง คือ 39 เนี่ยมันจะมีช่องตรงหลังคานะครับไว้เปิด
ตรงนี้เส้นนี้ที่ท่านผู้ชมเห็นครับผม
ใช่ครับใช่ คราวนี้เนี่ยไอ้ที่ยึดแหลกหลังคาแบบเนี้ยที่ขายในบ้านเราเนี่ยมันจะเป็นเห็นไหมมันจะเป็นที่ที่มันประกอบกับขอบกระจก
อันนี้คืองานไอชิ้นเนี้ยได้มาจากบ้านเรานี่แหละ
บ้านเราคราวนี้เนี่ยพอเราก่อขอบกระจกเนี่ย ยางเราเสีย
ผมเห็นบางคันเป็นแบบนั้น
ยางเสียน้ำเข้าด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ย39เราเนี่ยมันมีรูอยู่แล้ว
เฮ้ยเจ๋งว่ะอันนี้ผมเพิ่งรู้
เราเจาะเลย เราเจาะรูเอาสว่านเจาะรูข้างในเลยเพื่อที่เราโมให้มันตรงรูแล้วเราเอาไอ้ขานี้ออก
อ่าฮะ จุดประสงค์หลักของการติดแร็คคือ
อ๋อผมขนกองครับผมเป็นนักดนตรีผมขนกองอยู่แล้ว
คุณโอมเป็นนักดนตรี
ใช่ผมขนอุปกรณ์ดนตรี
จะให้ขนใส่รถเบาะมันก็จะคา
ใช่ก็
จะเอายัดข้างหลังก็ไม่พอ
ใช่ครับ
อย่างนี้ก็ขน
ใช่เต็มนี่ครับ
หาผ้าคลุมหน่อย
ใช่ครับมีเลย
คันนี้นี่มันแต่งมันยังไงไม่เบื่อดีไหม
การชนหลังแตกด้วย
นิดนึง ไม่เป็นไร มาลงมาคุยอันนี้ขั้นสองเป็นงานอะไรเอ่ย
อันนี้แท้อยู่ครับ
แท้เนอะได้ไปเท่าไหร่
ติดรถครับอันนี้แท้ติดรถเลย
ติดรถเลยแท้ด้วยนะครับท่านผู้ชมแท้เอ
แท้ติดรถเลยแท้เนี่ยมันแท้จะเป็นอย่างนี้ฮะนี่ที่ผมบอก
อันนี้คือของแท้นะ
พูดให้ฟังไม่ต้องอายเลยมันจะกรอบอย่างนี้ ถ้าอย่างเงี้ยของแท้แน่นอนถ้าเห็นรอยนี้ของแท้แน่นอนมันจะกรอบแบบนี้ถ้าเวลาชนมันจะไม่มีแบบบุบไม่มีอะไรแตกเลยทันที
ของแท้ ของแท้จะกรอบแบบนี้โอเค ได้ฮะอันนี้ผมถือว่าเป็นยันที่ดีเลยนะ
ทางใจ
เหมือนกั
แรงทางใจ
บมีคนมาดันหลังนะเฮ้ยขอโทษครับผมลืมดูโลโก้พี่ไปก่อนเลยครับท่อเป็นของอะไรเอ่ย
เป็น hamann ครับ
ท่อ hamann ออกคู่ออกจริง
จริงๆมันออกจริงมาละแต่ผมไปอุดมันถ้ามุดไปดูมันต่อจริง
เฮ้ยมันต่อจริงครับมันต่อจริง
ไม่ใช่เป็นท่อหลอกแล้วมันต่อจริงแต่ผมอุดแล้วเพราะว่าตอนที่ผมได้ชุดนี้มาเนี่ยเขาไปต่อไว้แบบนี้ซึ่งจริงๆแล้วมันผิดหลักเขาต่อก่อนถึงพักเพราะฉะนั้นเนี่ยไอเสียมันออกมาเนี่ยมันจะวิ่งมาทางนี้ก่อน
เอาเหรอ
แรงมันหาย
torque เธอหายแรงบิดหายคนขับรู้แหละ
มันหายใช่ครับ ใช่มันหายเพราะฉะนั้นเนี่ยไปอุดเลยให้มันออกที่พักอย่างเดียวไม่เป็นไรอันนี้ก็ปล่อยมันทิ้งไป
โอเค อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งความรู้นะครับท่านผู้ชม
ใช่ถ้าจะต่อต้องต่อหลังพักแล้วมาออกจริง
เพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องท่อเนี่ยต้องหาร้านท่อที่เข้าใจในรถ e39 นิดนึง
อ่าใช่ ใช่ใช่ใช่ครับ
เนาะ แล้วก็ป้ายทะเบียนติดไม่มีกรอบ
อ่า
ส่วนอันนี้เป็น item เหมือน item หลักเลย
กล้องหลังต้องมีกล้องหลังมือเปิด
เนาะ ผมใช้อยู่ผมชอบ
ไม่ กล้องหลังมือเปิด
เพราะถ้าเกิดถ้าเราไปใช้ผมเห็นบางตัวกล้องมันอยู่ตรงนี้
ไม่
วิถีของไฟส่องมันไม่สวย
ใช่ ไม่ได้
ไม่สวยเนาะ
รุ่นนี้แหละครับดีสุดแล้ว รุ่นที่เป็นแบบเนี้ยผม
ใช่ ผมซื้อมาจากLazada ทุกวันนี้ยังไม่พังเลย
ใช่ไม่พังครับ
โคตรคุ้มอ่ะ
คุ้มมาก
แล้วก็มีตูดเป็ด
ตุดเป็ด
อันนี้งานที่ไหนเอ่ยหรือมันมากับรถ
มากับรถครับอันนี้มากับรถมากับรถมากับรถละอันนี้มากับรถละ
อันนี้ของ AC
ใช่ทั้ง AC
อันนี้งานแท้
option
BM Option อีกแล้วนะ
option อันนี้ option
BM Option อย่าลืมเป็นสปอนเซอร์ผม นะครับ อ่ะโอเค
ครับ
วันนี้นะฮะผมก็ได้ความรู้ไม่มากก็น้อยนะฮะสำหรับเจ้ารถคันนี้นะฮะซึ่งเป็นรถที่มี character แต่งมันน่าดูเลยก็ยังไงก็วันนี้ขอขอบคุณคุณโอมมากๆเลยที่ให้สละเวลามาให้ผมรีวิว
ได้ครับ ยินดีเลยพี่
ซึ่งผมเองเนี่ยก็ชอบรีวิวรถชาวบ้านเขาอยู่แล้ว เทปต่อไปจะเป็นใครนั้นเห็นว่าคุณโอมเนี่ยก็มีเพื่อนๆอยู่เหมือนกัน
มีครับรับรองสุดกว่านี้อีก
ได้จะเป็นใครนั้นคอยติดตามที่ช่องผมครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ